คลื่นจิตนะเพียงแต่ว่าทำคลื่นให้มันคงที่ พอคลื่นจิตคงที่ปั๊บมันก็ไม่ต่างอะไรกับเรดาร์ที่อยู่สนามบิน เทวดามีจริงครับ ตอนหลังไปเห็นไอ้ผีเฝ้าถนนในที่ถูกรถชนตายมันตกน้ำตายมันเห็นอ่ะมีจริงๆแต่มันตาเนื้อตาหนังมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นทุกคนในห้องเนี้ยเข้าฌานให้ได้ ฝึกจิตให้มีสติก่อนพอจิตมีสติปั๊บเนี่ยให้นิ่งเป็นสมาธิเอาให้สูงสุดเลยนะเขาเรียกอัปปนาสมาธิอย่างผู้บรรยายไปฝึกเนี่ย7 วันก็เข้าอัปปนาไป พออัปปนาปั๊บเนี่ยจะเกิดฌาน อารมณ์ฌานจะปรากฏหมดตอนนั้นไม่มีใครสอนนะรู้หมดเลย นะมันปรากฏอย่างนี้เขาสมมติเรียกว่าฌานหนึ่งอย่างนี้สมมติว่าฌาน2 3 4อย่างนี้เขาเรียกว่าอรูปฌาน เนี่ยพอเข้าฌานได้ออกจากฌานได้ตอนนี้คลื่นจิตมันคงที่นะ มันส่องไปเลยนะ ถ้าเทวดาผ่านมาในเหมือนเรดาร์เครื่องบินมาเจอเรดาร์อ้าวมีจริง บางทีนั่งขับรถเฉยๆเอ้ามันยืนอยู่ตรงนั้นผีเฝ้าถนน <laughs> มีจริง นี่เดี๋ยวนี้เลยเป็นเรื่องธรรมดาไปพอจิตนิ่งปั๊บมันผ่านเข้ามาก็เห็น วันก่อนนี่ ไอ้หน้าบ้าน ที่เชียงใหม่ขับรถขึ้นมาก็จะต้องเลี้ยวบนคันคลอง ไม่รู้มีใครไปสร้างศาลมันล้มมาศาลเจ้าที่อะ ล้มมาเป็นเดือน ชาวบ้านคงไปสร้างไว้แล้วศาลมันล้ม เอ๊ะวันนั้นขับรถออกไปเห็นแกยืน อยู่ตรงศาลแกก็บอกคุณ สร้างบ้านให้หน่อยสิบ้านพังแล้วเอ๊ะเรามานึกพังไปต้องเป็นเดือนทำไมเพิ่งมาบอก เราก็เลยมานึกอ๋อไอ้เทวดามิติเทวดาเนี่ยเดือนของเขาก็ เดือนของเขาเนี่ยเท่ากับแวบเดียวเอ้ยโทษ <laughs> เดือนของเราที่เราเห็นมันพังไปเนี่ยมันยาวนานแต่ของเขาแวบเดียวเขาคงไปไหนหรือนอนหลับก็ไม่รู้นะพอกลับมาบ้านพัง <laughs> เลยต้องไปบอกชาวบ้านสร้างให้ นี่เนี่ยอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ผิดปกติ เพียงแต่ว่าขอให้เรานิ่ง เข้าฌานให้ได้นะ ทุกคนทำได้หมดอะขอเงื่อนไขตรงนี้เข้าฌานให้ได้ แล้วอย่าไปอยากเห็นนะพอออกจากฌานปั๊บมันก็เหมือนเรดาร์สนามบิน <laughs> ส่องมาเดี๋ยวก็เห็นหลายอย่าง เนี่ยจึงได้บอกว่าไอ้กามมาภพเนี่ย ตั้งแต่สัตว์นรกก็เป็นละเอียดอย่างเงี้ยต้องคลื่นจิตละเอียดมากถึงจะไปเห็น หรือมันอีกวิธีหนึ่งไอ้คนที่ตายแล้วแล้วมันฟื้นนะ ผู้บรรยายไปที่ไหนไหนบางทีเขาตายแล้วมาฟื้นก็มาเล่าให้ฟังเขาไปลงนรกมา <laughs> โอ้ยกลัวมากเลยเปลี่ยนพฤติกรรมเลยครับ พอมันฟื้นขึ้นมาได้มันเปลี่ยนพฤติกรรมเลยเห็นไหมเนี่ยมันมีจริงครับ ไอ้เราไม่เคยตายถ้าตายไปแล้วเราไปลงนรกมากลับมาบอกไม่ได้เพราะมันไม่ฟื้น มีลูกน้องคนหนึ่งจะตายไปแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นวิมานนี่ตายไป2 ครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังรับราชการอยู่เลย เอ๊ะเราก็มาวิเคราะห์ไอ้เหตุไอ้ลูกน้องคนนี้มันไป สวรรค์ไปวิมาน อ๋อเขาเลี้ยงดูแม่ เขาอยู่กับแม่สองคนแม่ลูกลูกสาว นะไม่แต่งงานแต่งงานแล้วไม่มีใครดูแลแม่เขาก็เลย อยู่กับแม่เลี้ยงดูแม่ เนี่ยเขาตายไปสองทีแล้วก็ฟื้นทั้งสองทีเลย ตายครั้งแรกก็คือผ่าไส้ติ่งที่โรงพยาบาลหมอก็ฉีดยาก็มันต้องหลับใช่ไหม ก่อนจะผ่ามันเจ็บนะก็ฉีดยาหลับไปจิตมันก็หลุดปื๊ดไปในชุดคนไข้อะ ขึ้นไปข้างบน ไปเห็นเทวดาเห็นวิมานครั้งที่สองถูกรถชนตาย แล้วแกก็ออกไปเห็นเนี่ย แล้วทั้งสองครั้งในฟื้นมา เนี่ยเพราะฉะนั้นมิติต่างๆเนี่ยมีจริงหมดเลยนะครับ เอาละในการมาพบนับแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็เดรัจฉานเราก็เห็น แล้วก็มนุษย์เราก็เห็นเพราะเป็นเทวดาก็เป็นกามภพ เรามองไม่เห็นแต่บอกว่ามันมีพระพุทธบอกไว้แล้วเราก็เข้าถึงได้เราก็ไปสู่ได้ เนี่ยมันมีจริง ตอนนี้ภพที่ประเภทที่สองเขาเรียกว่ารูปประภพ รูปประภพก็คือพรหมนั่นเองอะพรหมที่มีรูปเนี่ย มันก็มีรูปนามเหมือนเรานี่แหละแต่เขาละเอียดมากเลยนะเทวดาก็มีรูปนามเหมือนเราสัตว์นรกก็มีรูปมีนามเหมือนเราเนี่ย แต่มันคนละแบบนะครับรูปคนละแบบก็เหมือนมนุษย์กับสุนัขอะรูปร่างไม่เหมือนกันละแต่มันเป็นรูปนามเหมือนกันเลย เช่นเดียวกันในรูปภพเนี่ย นะพวกนี้ไม่เสพกาม มาพวกพรหมทั้งหลาย พรหมทั้งหมดเท่าไหร่16ชั้นใช่ไหม มีอยู่16ชั้น ถ้าใครฝึกจิตนิ่งนะจนเข้าสมาธิสูงสุดได้ มันเป็นพื้นฐานให้เกิดฌาน พอเข้าฌานได้นะแล้วถ้าตายในฌานสมมติในฌานหนึ่งอะ มันรู้เองอะ ถ้าเรามีไออารมณ์ฌานกำกับมันรู้เอาอย่างนี้เขาเรียกสมมุติเรียกว่าฌานหนึ่งอย่างนี้สมมุติว่าเรียกฌานสองยกตัวอย่าง ในขณะที่จิตนิ่งเขาเรียกเป็นเอกคตาเนี่ยเป็นหนึ่งเนี่ยนะ มันจะมีวิตกวิจารปิติสุขแล้วก็เอกคตา เนี่ยขณะที่เรานิ่งแล้วมันมีไอ้สภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นในความนิ่ง อย่างนี้ห้าอารมณ์อย่างนี้ นั่นก็สมมุติเรียกว่าฌานหนึ่งถ้าเกิดตายไปในขณะเข้าฌานนี่เลย อย่างน้อยเป็นพรหมได้สามชั้นนะสามชั้นนะ แค่ฌานหนึ่งแล้วก็ตายในฌานหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นพรหมได้ทั้งสามชั้น ฌานสองก็มีปิติสุขเอกคตาถ้าตายในฌานสองก็ขึ้นพรหมได้อีกชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกอย่างอภัสราพรหมนี่ก็เป็นชั้นหก ถ้าฌานสามก็ขึ้นได้เป็นถึงชั้นเก้าถ้าฌานสี่ก็ขึ้นไปถึงชั้น12ไอ้ชั้น12เนี่ยนะ แล้วชั้น13ก็เรียกอะไรชั้น13เวหัพลา ก็เป็นรูปเป็นนามเนี่ย แต่ชั้นที่มันมีอยู่ชั้นหนึ่งที่มันเป็นเขาเรียกพรหมที่มีแต่รูปแต่มันไม่มีนาม มีอยู่ชั้นเดียว เป็นพรหมชั้นที่ 10เขาเรียกชั้นที่10นะชั้นที่10ตั้งฌาน4แล้วนะ มีแต่รูปแต่ไม่มีนามแข็งกระโดดเลยแข็งแบบพระพุทธรูปเนี่ย องค์ไหนอยู่ท่านั่งก็นั่งองค์ไหนยืนก็ยืนองค์ไหนนอนก็นอน เหมือนพระพุทธรูปเนี่ย มันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งแกไปฝึกเนี่ยแล้วแกไปเห็นพรหมพวกนี้ก็บอกโอ้โหงามมากๆเลย แต่ไม่มีนาม เหมือนพระพุทธรูปเนี่ย นะ อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าพวกอสัญญีสัตว์ อสัญญีสตาพรหมอะไรอย่างนั้น พวกที่ตายในฌานนะจะขึ้นไปอย่างนั้น แล้วก็ฌานสี่ก็พวก สุทธาวาสพวกตอนเป็นมนุษย์เนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้เป็นอริยบุคคลชั้นที่3ที่เขาเรียกว่าพระอนาคามีนี่นะ พอตายปั๊บก็ไปอยู่นั่นนะ สุทธาวาสก็เป็นพรหมที่5ชั้นสุดท้ายใน16นะ ชั้นที่12เนี่ยเขาเรียกว่าอวิหา อัตตปา13สุทัสสาสุทัสสีแล้วก็ชั้นที่16ก็อักกนิฐาพรหม นี่พวกพระอนาคามีก็ไปอยู่ที่นั่น อันเนี้ยพวกพรหมต่างๆเหล่านี้นะเขาเรียกว่าเป็น รูปภพ คือไม่ต้องเสพกาม คำว่ากามในที่นี้ก็อย่างสมมติว่าตาเราเห็นรูปสวยๆเงี้ยเราก็ชอบไม่ชอบพวกนี้ก็ ยังเสพกามอยู่ กินอาหารอร่อยอร่อยเงี้ย ร้านนี้อร่อยเราก็กินร้านนี้ไม่อร่อยเราก็ไม่กินอย่างนี้เขาเรียกว่ายังเสพกาม สัตว์นรกมาก็เสพกาม จนมาถึงมนุษย์นี่ก็เสพกาม เทวดาก็เสพกามแต่เขาละเอียดกับมนุษย์แค่นั้นเอง เนี่ยก็เป็นสัตว์ที่เรียกเป็นกามภพนะแต่พอขึ้นพรหมแล้วเป็นไม่เสพกามละเขาเรียกเป็นรูปภพ นะพรหมทั้งหมดก็มีอยู่16ชั้น ที่ตายในพรหมเนี่ย ก็ขึ้นได้ถึงชั้น11แต่ถ้าฝึกจนได้เป็นอริยบุคคลพระอนาคามีตายไปแล้วก็เข้า ถ้าตายในขณะเป็นมนุษย์นะก็เข้าไปอยู่สุทธาวาส5ชั้นสุดท้ายของรูปภพ เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็มีอรูปภพ อรูปก็คือมีแต่นามแต่ไม่มีรูป <laughs> ไอตอนที่เราเข้าถึงตัวนี้มันเร็วจิตมันเร็วมากเลย พอได้ฌานรูปฌานปั๊บเนี่ยมันต่อไปอรูปฌานแล้วก็โอ้เป็นลักษณะอย่างนี้อากาสานัญจาเป็นอย่างนี้วิญญาณัญจาเป็นอย่างนี้อากินจันเป็นอย่างนี้เนวสัญญานาเป็นอย่างนี้ก็ไปรายงานอาจารย์ว่าอาจารย์ครับวันนี้สภาพจิตผมเห็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้ ท่านบอกนั่นอารูปนั่นอารูปภพ ท่านไม่ให้สนใจ ขนาดเราเข้าได้ถึงนี้ก็บอกอย่าไปสนใจถอยลงมา ถอยกำลังสติลงมาเพื่อดึงสมาธิให้มันต่ำลงมาอีก ต่ำมาสมาธิมันมี3ขั้น คณิกะ อุปจาระแล้วก็อัปปนาที่จะไปเห็นพวกนี้มันต้องอภิญญา มันต้องเข้าอัปปนาสูงสุดกันทุกคนในห้องนี้สร้างเงื่อนไขให้ตรงได้เห็นทุกคนนะ แต่อย่าไปอยากเห็นนะถ้าอยากเห็นไม่เห็นนะกิเลสมันก็มากันแล้วกัน เนี่ยผมนี่จะบอกว่าไอ้พวกนี้เดิมทีผมไม่เชื่อไง แต่พอไปฝึกเขาอ๋อมันมีจริงๆเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าสัตว์ในสังสารวัฏเนี่ยตั้งแต่นรกขึ้นไปจนถึงพรหมนะมันก็มี กามภพคือสัตว์ที่ยังเสพกามไล่ตั้งสัตว์